ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เปิดโชว์สุดร้อนแรงของ BLACKPINK นะคะ ตั้งแต่โชว์แรกถึง The Last Show ของ ลิซ่า ยังเผา stage ร้อนแรงให้ได้เห็นกันทั่วโลกนะคะ กับ Born Pink World Tour Final นี่ก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายหรือไม่ ทุกงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรา จบโชว์คอนเสิร์ต Born Pink World Tour Final ที่กรุงโซลนี้อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของวง BLACKPINK ด้วยเช่นกัน หลังจากที่สัญญาของวงกับค่ายต้นสังกัดสิ้นสุดลงนะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม และจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการยืนยันเรื่องการต่อสัญญา เราไปดูสาเหตุที่การเจรจาต่อสัญญาระหว่างสี่สมาชิกวง BLACKPINK กับค่าย YG Entertainment ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปกันค่ะ อวสานของวง BLACKPINK จะมาถึงพร้อมกับคอนเสิร์ตเวทีสุดท้ายหรือ Finale คอนเสิร์ตของ Born Pink World Tour ที่กำลังจะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ หรือว่าวันที่ 17 กันยายน 2566 นะโกเช็กสกายโดมใจกลางกรุงโซลหรือไม่นั้น เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนมาร่วมเดือนแล้ว หลังจากที่สัญญาของวงนะคะ ที่ประกอบด้วยสี่สาว เจนนี่ จีซู โรเซ่ แล้วก็ลิซ่านะคะ กับค่ายต้นสังกัดก็คือ YG Entertainment นะคะ สิ้นสุดอายุสัญญาลงตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2566 นะคะ แต่นับจากนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวยืนยันใดๆนะคะ จากทางค่ายว่าได้มีการต่อสัญญาแล้วหรือไม่ ทุกอย่างนะคะยังคลุมเครือและก็ถูกปล่อยให้คาดเดากันไปเอง แต่ท่ามกลางความคลุมเครือนี้นะคะ ดูจะมีข่าวทางลบกับบริษัทต้นสังกัดมากกว่าข่าวดีนะคะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือว่าวันที่ 15 กันยายนนะคะ ราคาหุ้นของ YG Entertainment นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กรุงโซล ร่วงลง 9% นะคะหลังถูกกระแทกโดยข่าวที่สะพัดทางสื่อบันเทิงท้องถิ่นนะคะว่า ข้อเสนอมูลค่าสูงที่ทางบริษัทยื่นเสนอให้แก่ลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลลิสามโนบาล สมาชิกหนึ่งเดียวของวงที่เป็นคนไทย แล้วก็มีชื่อเสียงทั้งในวงการดนตรี แล้วก็วงการแฟชั่นระดับโลกไปแล้วนั้น ถูกปฏิเสธถึง 2 ครั้งนะคะ นั่นก็หมายถึงยังไม่มีการต่อสัญญา ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่เป็นข่าวดีสำหรับ YG แล้วก็ผู้ถือหุ้นนะคะ สะท้อนจากราคาหุ้นที่ร่วงลงมาเป็นระยะระยะ ความชัดเจนล่าสุดนะคะ จากฝั่งบริษัทต้นสังกัดนะคะ คือแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 15 กันยายนนะคะ ที่ระบุว่าเรายังอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อต่อสัญญากับลิซ่า ส่วนข่าวลือที่แพร่กระจายอยู่ตอนนี้ไม่ได้รับการยืนยัน ข่าวลือที่ว่านะคะก็คือข่าวที่แพร่โดยสื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งรายงานว่า YG เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอต่อสัญญาให้กับลิซ่านะคะ มูลค่าสูงถึง 40 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 1,400 ล้านบาทนะคะ แต่ถูกลิซ่าปฏิเสธ หลายฝ่ายนะคะมองว่าหลังจากที่อายุสัญญาระหว่าง BLACKPINK แล้วก็ต้นสังกัดอย่าง YG นะคะ สิ้นสุดลง ต้นเดือนสิงหาคม YG ดูเหมือนจะตั้งใจปล่อยให้เรื่องการต่อสัญญาหรือไม่นั้นคลุมเครือไปก่อน เพราะว่าสี่สาวนะคะกำลังตระเวนแสดงคอนเสิร์ต Born Pink ซึ่งเป็นการเปิดแสดง 64 คอนเสิร์ตใน 34 เมืองใหญ่ของ 24 ประเทศทั่วโลกนะคะ รวมทั้งประเทศไทย ทุกรอบบัตรขายเกลี้ยงอย่างรวดเร็วนะคะ ยอดคนดูคอนเสิร์ตรวมแต่ 1.75 ล้านคนค่ะ สัญญาหมดลงในห้วงเวลาที่คิวงานของสี่สาวนะคะ ยังคงต้องเดินหน้าต่อและในวันนี้นะคะ หรือว่าวันที่ 17 กันยายน 2566 คอนเสิร์ต Born Pink นะคะที่เริ่มประเดิมเวทีแรกที่กรุงโซลนะคะในเดือนตุลาคม ก็กำลังจะปิดฉากลงนะคะ เชื่อว่านี่เนี่ยจะเป็นเวทีสุดท้ายของ World Tour ที่สวยงามและก็อลังการที่สุดนะคะ แต่จะนองไปด้วยน้ำตาของเหล่า Blink ซึ่งเป็นชื่อเรียกแฟนดอมของทางวงด้วยหรือไม่นั้นยังสุดที่จะคาดเดาค่ะ เรามีเพียงสัญญาณร้ายนะคะสำหรับแฟนๆ BLACKPINK ที่พอจะประมวลออกมาได้ว่าการต่อสัญญานะคะ ซึ่งหมายถึงการคงสถานะของวง BLACKPINK ต่อไปแบบเต็มวงนั้น อาจจะไม่เกิดขึ้นแม้จะมีความพยายามเจรจาแล้วก็ตาม พอนับตั้งแต่ที่สัญญาสิ้นสุดลงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแถลงการของ YG นะคะเมื่อวันศุกร์เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนนะคะว่ายังไม่มีการต่อสัญญาในส่วนของลิซ่าขณะที่การต่อสัญญากับสมาชิกคนอื่นๆ 3 คนนะคะคือเจนนี่ จีซู แล้วก็โรเซ่ก็ยังคงไม่มีการยืนยันเช่นกัน ไม่ว่าจะจากปากของ3สาวหรือว่าจากฝ่าย YG ต้นสังกัดค่ะ หลายฝ่ายนะคะมองว่าทั้ง4สาว BLACKPINK นั้นนะคะแต่ละคนเนี่ยโด่งดังระดับโลกเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น brand ambassador นะคะของสินค้าแฟชั่นจิวเวลรี่หรูแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคะโดยที่พวกเธอเนี่ยไม่ต้องอาศัยใบบุญของ YG ต้นสังกัดในการผลักดันอีกต่อไปนะคะขณะที่ YG เองเนี่ยหากไม่ได้ต่อสัญญากับสี่สาวนะคะก็หมายถึงการสูญเสียเพชรยอดมงกุฎนะคะมูลค่ามหาศาลที่โกยทั้งชื่อเสียงและก็รายได้ให้กับทางค่ายมาตลอดระยะเวลา 7 ปีนะคะที่ดูแลกันมา BLACKPINK เซ็นสัญญากับ YG เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 นะคะและสัญญาหมดอายุลงเมื่อ 8 สิงหาคม 2566 นอกจากนี้นะคะในเหล่า Blink เองก็ยังมีการจับสัญญาณนะคะว่า BLACKPINK เนี่ยอาจจะแยกวงหลังคอนเสิร์ตสุดท้ายวันนี้ปิดฉากลงนะคะประมวลจากหลายเหตุการณ์ที่บ่งชี้การเลือกทางเดินแบบต่างคนต่างไปนะคะโดยก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนกันยายนนะคะจู่ๆบัญชี Instagram ของค่ายเพลง Universal Music นะคะก็โพสต์ภาพลิซ่า BLACKPINK เดี่ยวๆคนเดียวขณะที่กำลังพักผ่อนในบรรยากาศทะเลนะคะมีคำบรรยายเพียงสั้นๆว่าลาลิสาความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆนานานะคะว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะตัดสินใจย้ายค่ายไปอยู่กับ Universal Music แล้วก็เป็นไปได้ขณะที่หลายคนนะคะออกมาค้านว่าการโพสต์ลิซ่าของ Universal Music เป็นเรื่องปกติเพราะค่ายนี้นะคะเป็นหนึ่งในบริษัทพันธมิตรที่ร่วมลงทุนกับ YG อยู่แล้วล่าสุดนะคะยังมีสัญญาณให้เกิดความหวั่นไหวต่อหัวใจแฟนคลับของวงอีกครั้งนะคะเมื่อ Adidas นะคะผู้ผลิตรองเท้ากีฬาและก็สินค้าแฟชั่นชื่อดังที่เคยเซ็นสัญญากับวง BLACKPINK นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยสัญญาหมดอายุไปแล้วได้โพสต์ Instagram ร่วมแสดงความยินดีกับเจนนี่เพียงคนเดียวในโอกาสที่วง BLACKPINK นะคะได้รับ2รางวัลใหญ่จากงาน MTV Video Music Award ประจำปี 2023 คือรางวัลศิลปินกลุ่มแห่งปีและก็การออกแบบท่าเต้นที่ดีที่สุดจาก MV เพลง Pink Venom หลายคนนะคะตั้งข้อสังเกตว่า BLACKPINK เนี่ยคงแยกวงแน่แล้วเจ้าของสินค้านะคะถึงได้เจาะจงแสดงความยินดีกับเจนนี่ซึ่งคงจะต่อสัญญากับ Adidas เพียงคนเดียวทั้งๆที่รางวัลที่ได้นั้นนะคะเป็นรางวัลในนามของทั้งวง ความคาดเดากันไปนะคะ คงใกล้สิ้นสุดลงแล้ว เพราะว่าจบวันนี้นะคะคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ของ BLACKPINK วงเกิร์ลกรุ๊ปมหัศจรรย์ที่สร้างสถิติใหม่ๆให้กับวงการ K-POP ไว้มากมาย และตั้งแต่ที่มีการเดบิวต์เปิดตัวเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ ก็คงจะปิดฉากลง แล้วก็ถึงเวลาที่ YG นะคะ คงจะต้องออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่า อนาคตของวงเนี่ยจะเป็นอย่างไร และก็จะไปต่อเต็มวง หรือว่าไปแบบไม่มีครบ 4 คน หรืออาจจะสลายวง BLACKPINK อย่างเป็นทางการนะคะ อีกไม่นานเนี่ยก็คงหมดสงสัยกันสักที และเรานะคะไปชมการโชว์สุดร้อนแรงของลิซ่า BLACKPINK นะคะ ตั้งแต่โชว์แรกถึง The Last Show ยังเผา stage ร้อนแรงให้ได้เห็นกันทั่วโลกก่อนที่ทุกอย่างนะคะจะจบลงเมื่อสิ้นสุดคอนนี้ค่ะ เปิดมาก็ฟาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องลิซ่าของเราเรียกว่าขยิบตาแล้วก็ใส่ไม่มียั้งกันเลยทีเดียวนะคะ กับโซโล่เดี่ยวของลาลิสากับ Final Day 2 ที่หลายๆคนนะคะกำลังลุ้นระทึกว่าหลังจากที่สาวๆนะคะระทึกไว้เมื่อวานว่า วันนี้หลังจากจบคอนจะมีประกาศสำคัญก่อนที่เราจะทราบกัน เราเนี่ยไปดูโชว์ของน้องลิซ่ากันเต็มๆค่ะ วันนี้ลิซ่ามาในชุดสีเงิน ซึ่งช่วงบนนะคะเหมือนจะมีปีกที่ตัวบาร์นะคะ แล้วก็น้องลิซ่าเนี่ยก็แต่งตัวเป็นเซตสีเงินด้วยนะ ไม่ใช่สีทองนะ พร้อมช็อตนะหน้าทองเสร็จแล้วก็ต่อด้วยการโปรยเงินพรุ่งนี้เขาให้นะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆกันค่ะ
끝까지 꼭. 예.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
안녕하세요. 오늘 재밌게 즐겨주세요. Hello, 리사입니다.
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ